อันนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องแต่งหน้านอก ห้องแต่งหน้าของตัวเองเพราะแขกเยอะเหลือเกิน มาใบเตยอาสยามมาพร้อมกับปีชวน แน่นอก ยกออก
โชว์ได้เพียง2 อาทิตย์เท่านั้น ก็มีกระแสข่าว อาจจะมีต่อข้างล่างครับ
อย่างนั้น ก็เลยขยายให้มันเป็นยักษ์ใหญ่ยักษ์เลย
คนที่ชมทำงานไปนานๆก็แบบ
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารัก
ฉันเองก็เปิดแล้ว ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดแล้ว มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งจะชอบ ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก
กราบเลยบอกว่าเอาพี่ชวนแล้วใบเตยมันเถอะ
วู้ดดี้บ่นมานานมาก
ยกออก มันแน่นอกนะมันแน่นอกอ๋อมันแน่นอก ยกออก
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารัก
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งจะชอบ
พร้อมแล้ว
เต้นหันหน่อยนิดนึงได้ไหม
นี่
หันหน่อยนิดนึงนี่ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ นั่งใหญ่เลย
ไม่ได้จะมาโอ้โหอย่าเรียกใบเตย
นี่ไง
เราทุกคนพร้อมแล้วต้องบอกว่าเขาทำสติ๊กเกอร์ก่อนที่แอปสติ๊กเกอร์ออกมาด้วยนะ
จริง
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มัน แน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก